สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมีรถแนวบิ๊กสกูตเตอร์ยุ่นๆ มานำเสนอกัน นะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เป็น Suzuki Skywave สี่ร้อย เค แปด นั่นเองนะครับ แหม ขนนก ติดสี นี่รถยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่แต่ว่าทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ เป็นสีเขียวแบบ สะท้อนแสง สีเขียวแบบเหลือบๆแล้วกัน นี่ สีเขียวมันจะมีเหลือบเหลือบของตัวสีเวลาโดนแสงแดดนี่จะสวยมาก แล้วคอนโซลด้านในก็ตัดเป็นสีบรอนซ์นะครับ สวยงามทีเดียว พื้นเป็นอลูมิเนียมอ่าลายไฟนะครับ ไอ้พื้นเป็นสแตนเลสลายไฟพูดผิดไม่ใช่อลูมิเนียม อ่าฮะฝาครอบกระปุกเบรกเนี่ยผมใส่ของแต่งให้เรียบร้อยแล้วเป็นโครเมียมมือเบรกแต่ง แล้วก็อ่าตัวปลอกมือเป็น Rizoma ของแท้นะครับ ปลายแฮนด์ก็เป็น Rizoma แท้เช่นเดียวกัน เบาะหุ้มหนังให้ใหม่เลยนะครับ รถเก็บงานให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็คันนี้ได้ชุดข้าง Malossi มาด้วยนะครับ ชุดชามพร้อมเม็ดของ Malossi เลยนะครับ สีก็ทำใหม่แล้วก็สีล้อก็เป็นสีทองมาเชสนะครับ ท่อไอเสียนะครับ เป็นตัว Yoshimura นะครับ อันนี้เป็นท่อแท้ญี่ปุ่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นท่อแท้เลย ทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ สองกนห้าศูนย์ ชุดแต่งใส่มาให้ครบแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นตัว Type S นะครับ Type S ก็เป็นตัว Sport Version อยู่แล้ว ซึ่งจะมีสเกิร์ตพวกนี้ แต่ว่าผมใส่ตัวสปอยเลอร์หลังนี้มาให้ด้วยนะครับ นี่สปอยเลอร์หลังอย่างสวย แล้วก็ แก้มหน้าซ้ายขวานะครับ ใส่ของ Jet ทู Wheel มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มีช่องลมตรงนี้ด้วย นะครับ ก็ทำให้รถมันดูมีมิติอ้วนขึ้น ดูเต็มขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน อื่นๆของรถก็ ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ต่อว่าอ่าคันนี้รถทะเบียนแท้นะครับ สามารถที่จะโอนขนส่งได้ทุกขนส่งเลยนะครับ สามารถซื้อเก็บได้แล้วกัน เพราะว่าเป็นรถทะเบียนแท้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ของแต่งก็ ใส่มาค่อนข้างที่จะครบแล้ว แล้วก็สีใหม่นะครับ รถพร้อมใช้ชุดข้าง Malossi ด้วยแรงด้วย ฝาครอบเครื่องนี่เป็นของ บี เอส ซี นะครับ เดโทนานั่นเองนะครับ สำหรับราคารถคันนี้นะ ผมขาย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณสักแสนหนึ่งถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทก็จัดได้อยู่นะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับ อุ๊ย นะครับ ลืมเตรียมกุญแจให้ มันเนี่ยตรงนี้มันมีสองคัน เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่า สีเขียวแต่งน่าจะคันนี้ นี่กุญแจเป็น keyless นะครับ ก็คือเดินมาปุ๊บกดตัวนี้ ไฟน้ำเงินติดบิด นี่ แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ ปึ๊บ นึงนะ โอเค นี่อันนี้มีวัดโวลต์นะครับโคโซ่ไฟชาร์จปกตินะครับ สิบสามจุดสี่ นะครับแล้วก็ ท่อ โอ้ท่อก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเสียงท่อนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเดี๋ยวเปิดให้ชมกันดีกว่า อ่าครบ อ๋อตัวนี้เป็น k7 นะครับไฟข้างหนึ่งจะเป็นไฟต่ำข้างหนึ่งไฟสูงแต่สามารถใส่หลอด แอล อี ดี แล้วให้มันติดคู่ได้เนาะ นะครับ ไฟท้าย ท่อดังอยู่นะ ผมว่าโฉมนี้ทรงนี้เนี่ยจะผ่านไปกี่ปีนะมันก็ดูสวยอยู่นะ สำหรับตัว Suzuki Skywave สี่ร้อย โฉมเนี้ย จริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ครับ ขออนุญาตดับเครื่องนะ อ่ะเปิดใต้เบาะให้ดูก่อนเปิดใต้เบาะให้ดู ให้ชมกัน โช้คใต้เบาะผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับโช้คใต้เบาะเปลี่ยนให้ใหม่ตัวเบาะตัวนี้เนี่ยสามารถปรับขึ้นหน้าถอยหลังได้สี่ระดับนะครับมีไฟส่องสว่างใต้เบาะเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยเลย อันนี้เป็นใบที่ลูกค้า service มาก่อนที่จะมาขายผมเนาะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโมตุนหัวเทียนแบตเตอรี่ใหม่ สายพานล้างลิ้นปีกผีเสื้อ เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำ น้ำยาหล่อเย็นอันนี้คือที่เขา service มานะ service มาเมื่อเดือน เดือนสิบนะครับสิบห้าเดือนสิบหกหกทำไปเจ็ดพันสอง กลับมาถึงร้านผมก็ผมก็เปลี่ยนของเหลวให้ใหม่หมดแล้วล่ะ ประมาณนี้ มีกระเป๋าถุงอะไรไม่รู้ยังไม่ได้เคลียร์เท่าไหร่เพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างนะผมแค่ทำสีใหม่หุ้มเบาะใหม่แล้วก็เปลี่ยนของเหลวใหม่เก็บรายละเอียดให้รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับขาตั้งข้างขาตั้งคู่นี่ก็คือพ่นให้ใหม่แล้วนะครับ ก็เอาไปจะได้ใช้งานได้สบายๆนะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าถูกมากนะค่าทำสีทั้งคันนี่ก็มีเกือบ มี หมื่นห้าพัน แล้วนะ หมื่นห้าพัน ถึงหมื่นหมื่นหกพัน เนี่ยประมาณนี้นะครับเพราะมีทำสีล้ออะไรด้วยนะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับรถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่ อีกมากมายนะครับอยู่ที่ร้านตรงนี้ก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เนาะ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีฟ้านี่ลูกค้าจองแล้ว Honda Civic สี่ร้อยนี่ยังอยู่นี่ก็ทะเบียนแท้ จริงๆรถมันขับดีมากนะ Honda Forza สามห้าศูนย์ Versys สามร้อย Skywave สองร้อยห้าสิบ Honda ดี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง Honda Magna สองห้าศูนย์ แล้วก็มาด้านนี้อ่าอันนี้จองแล้ว Forza นี่ติดจองแล้ว Skywave นี่รอลูกค้ามารับ Forza เอ็ม เอฟ สิบ ญี่ปุ่นนี่ก็ลูกค้าญี่ปุ่นจองแล้ว นะครับ Skywave ยังเหลืออีกคันหนึ่งคันนี้ แปดหมื่น กว่าบาทถูก นะครับ จริงๆมันเป็นโฉมเดียวกันนะ แต่ว่าอาจจะตกแต่งเรื่องของชุดแต่งรอบคันไฟหน้าอะไรเงี้ยก็แตกต่างกันนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเก็บน่าซื้อใช้นะครับ เพราะว่า เรื่องของอ่าอะไหล่เนี่ย ด้วยความที่ว่าเบิร์กแมนสี่ร้อยที่นำเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยใช้เครื่องยนต์ ล้อเบรกโช้ค ช่วงล่างเป็นตัวเดียวกับตัวโฉมนี้ที่ขายที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของอะไหล่เครื่องยนต์ระบบเบรก โช้คอะไรพวกนี้ ใช้ไปเบิก ตัวเบิร์กแมนสี่ร้อยบ้านเราใส่ได้เลยนะครับ ทุกชิ้นนะเหมือนกัน นะครับ ก็สนใจยังไงก็กิ้งกลางเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวยังไงผมล้าง เคลือบสีให้ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูป อีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์หน้าเนาะวันนี้วันอาทิตย์ อยู่เหงาๆก็มาเข้าร้าน จริงๆวันวันอาทิตย์วันหยุดเนาะเพราะว่า service ผมหยุด แต่ว่าก็นั่นแหละ ไม่มีอะไรทำก็เข้ามาร้านมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เบื้องต้น โอเค ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ